สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซในช่วงนี้ก็ยัง รีวิวอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปร้านนะฮะเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นแหละนะครับ รอหลังปีใหม่นะครับเผื่อมีโอกาสจะไปเสาร์อาทิตย์ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะฮะในส่วนของโรคโควิด นะผมก็ทำอยู่บ้านนะฮะตอนนี้ไม้ก็เต็มบ้านหมดแล้วเต็มไปด้วยไม้ที่เริ่มต้น ก็คือกิ่งชำกิ่งตอนนะฮะทำไปเรื่อยๆนะฮะในส่วนที่ตรงไหนมันเจอในมุมที่น่าสนใจก็นำมาเผยแพร่ แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับสำหรับวันนี้ไม้ตกกระถางครับ มันจะมีสองอย่างนะฮะที่ผมนำมาก็คือต้นข่อยกับต้น ไทรนะฮะไทรใบ ไทรจีนใบเล็กนะครับใบเล็กๆมาพูดถึงไม้ตัวนี้นะฮะข่อยนะฮะน่าสนใจมากเลย นะฮะเป็นไม้ไทย แล้วก็หาได้ง่ายวัตถุดิบแล้วก็เป็นที่นิยมในการสร้างงานบอนไซเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะ นำมาสร้างงานบอนไซได้นะครับถ้า มีโอกาสนะครับ ตามต่างจังหวัดก็เยอะนะครับปลูกง่ายนะอดทน นะตายยากนะครับแล้วก็กิ่งเขาข้อสำคัญคือกิ่งเขาจะสลับ นะฮะจะแตกกิ่งก้านสาขาได้ดีเราคัดกิ่งได้ง่ายนะครับนี่คือข้อดีข้อเด่นของ ข่อยนะครับลองนำมาสร้างดูสำหรับวันนี้นะฮะตกกระถางมันจะมีปัญหาเลยนะครับ ก็คือในส่วนที่ที่เราเลี้ยงไปอย่างเงี้ยฮะในส่วนกิ่งบนก็โอเคละโตขึ้น ในส่วนกิ่งตกเนี่ยเขาจะทิ้งกิ่งอย่างเงี้ยครับนี่ผมตัดออกไปกิ่งหนึ่งแล้ว นะฮะจะทิ้งกิ่งไม่สวย นะฮะทิ้งกิ่งก็เลี้ยงต่อไปไม่ได้มันจะโตอยู่แต่กิ่งไอ้ที่ด้านบนเดี๋ยวผมจะมีวิธีการนำเสนอนะครับวันนี้ จากประสบการณ์เลยลองทำดูแล้วได้ผลครับ ต้นนี้ผมยังไม่แกะลวดก็คงจะยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับเนี่ยฮะสังเกตใกล้ๆนะครับที่ที่ที่ให้ตกลงกระถางเนี่ยกิ่งได้ครับ นะซ้ายขวาซ้ายขวาไปเนี่ย นะครับเพราะว่าข่อยนั้นสามารถที่จะแตกกิ่งก้านสาขาซ้ายขวาหน้าหลังได้ นะครับใครเลี้ยงข่อยจะเข้าใจครับนะฮะลองดูนะฮะหาง่ายด้วย ส่วนวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมลองทำดูแล้ว ได้ผลก็คือการ อย่างอย่างต้นนี้นะครับ พอเราเลี้ยงเงี้ยกิ่งนี้มันจะโตกว่า นะครับไม้ในลักษณะที่จะมาสร้างงาน ตกกระถางนั้นผมแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าทรงต้นมันมันต้นตรงขึ้นไปเงี้ยมีไม้งาม มีกิ่งสองกิ่งอ่ะท่านตัดกิ่งหนึ่งเลย กิ่งใดกิ่งหนึ่ง อีกกิ่งหนึ่งทำเป็นตกนะฮะเนี่ยมันจะมันจะเร็วที่สุด แล้วก็เอียงเอียงองศาของไม้หน่อย นะครับเอาใหม่นะครับ สมมุติว่ามันตั้งตรงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ เอางี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม้ในลักษณะนี้นะครับ ปกติมันจะตั้งตรงอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นมีง่ามนะฮะสองง่าม มีง่ามนะครับหนึ่งง่ามสองกิ่ง เราเราเลือกเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งเป็นกิ่งตกแล้วก็ทดซะ นะฮะตัดตรงนี้ครับ นะฮะตัดเนี่ยตัดทดตรงนี้นะครับ เพื่อที่ตั้งยอด นะครับ อีกกิ่งหนึ่งก็ทำเป็นตกลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ไม้ตกกระถางนั้นนะครับพอเราเลี้ยงไปนะครับ กิ่งที่ตกเนี่ยมันจะไม่โตหรอกมันผิดธรรมชาติมัน นะไม้ที่จะเจริญเติบโตนั้นจะต้องชี้ขึ้นด้านบนอย่างเงี้ยครับกิ่งนี้จะโตกว่าต้องคอยเบรกไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้ยาวไปนะครับ นะเดี๋ยวผมจะทดไว้ก่อนนะครับสต็อปกิ่งไหนที่มัน มันโตมากกว่า กิ่งอื่นเราก็ต้องเบรกไว้นะครับอย่างเงี้ยเบรกไว้ นะครับทีนี้ผมจะแก้ปัญหาโดยวิธีการ บางท่านให้ตั้งเอียงแบบนี้นะครับ เอียงกระถาง นะฮะผมผมกะไม่เล่นแบบนั้นเลยผมเคยทำแบบนี้ครับ ผมเคยใช้วิธี ปลูกเลยครับ ปลูกแบบนี้เลยครับ ก็คือเลี้ยงเฉพาะกิ่งกิ่งที่หนึ่งกิ่งตกไปก่อนนะฮะ พอเขาโตแล้วนะครับ หลังจากเขาโตเขาได้ที่รายละเอียดได้หมดแล้วนะครับค่อยค่อยมาเลี้ยงกิ่งนี้นะครับ การสร้างทรงตกกระถางนะครับมีแฟนคลับถามมานะครับว่าจะสร้างอย่างไร นะครับมีบางท่านถามมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมตอบเลย นะการสร้างทรงตกกระถางนะครับ ถามท่านผู้รู้แล้วนะครับถามลุงนิดลุงนิดแนะนำมาอย่างนี้ครับ นะครับ แนะนำมาว่าสมมุติว่าเราเราได้ไม้ไม้มาอย่างเงี้ยเราได้ง่ามมาเนี่ยเราตัดตรงนี้ลงตกกระถาง กิ่งตกกับกิ่งยอดเนี่ยกิ่งตกนี่ถือเป็นกิ่งหนึ่งของทรงต้นเอี้ยวนะครับ นะฮะทรงต้นเอี้ยวนะฮะ นี่หนึ่งแล้วก็ตั้งยอดขึ้นมาสร้างกิ่งสองแล้วก็หลังสามสี่ห้าไป ตัวเนี้ยแต่ว่าให้กระชับนะครับกิ่งนี้มันจะโตรับกันพอดี นะครับแต่สไตล์ของผมแล้วจะต้องสร้าง สร้างกิ่งนี้ก่อนนะฮะสร้างกิ่งหนึ่งก่อนนะครับสร้างกิ่งตกนั่นเอง นะครับวันนี้ผมเตรียมดินมาแล้วนะครับ ดินที่เตรียมนั้นผมผสม มะพร้าวสับนะฮะ ขี้วัว มะพร้าวสับก็คือให้ร่วนนะครับ พวกโพไซไกลกลางนั้นจะชอบร่วนๆนะครับมะพร้าวสับไปเยอะยิ่งดี นะครับ เพราะเขาชอบรากที่ลอย นะไม่ชอบรากจมนะครับมะพร้าวสับอันสับใหญ่เลยก็ได้อันนี้ของเก่านี่สับใหญ่ นะครับนี่ผมจะง่าย ทำแบบนี้เลย ตัดทด ก็ได้นะครับ ตัดทดแต่กิ่งเป็นกิ่งสอง หนึ่ง สอง นะซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นไปแต่ว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ เอ่อเรียกว่า ไม้ตาสลับ นะครับก็จะสร้างยากนิดนึง ตาสลับนะครับ ไม่ใช่ตาคู่นะครับ เพราะนั้นก็จะสร้างยากนิดนึง นะเขาไม่ได้ดั่งใจนะฮะไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับ กิ่งฝั่งนี้ผมจะยังไม่สร้างไม่แตะไม่ต้องอะไรเขานะครับ จะเน้นกิ่งนี้ก่อนนะฮะ คัดกิ่งซ้ายขวาไป นะครับกิ่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับแก้ปัญหาการทิ้งกิ่งของทรงตกกระถางเลย นะครับ โอเคเรียบร้อย แบบนี้ครับจะเข้าลวดก่อนหรือ หรือ เข้าลวดที่หลังปลูกก็ได้นะครับอันนี้ผมเติมดิน นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยครับ นะมาดูครับถ้าอาจจะทด ก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดกิ่งเลย นะครับแบบนี้ซ้ายขวา จะเข้าลวดนะครับ กิ่งยังเล็กอยู่เนี่ยเข้าลวดง่ายอยู่ นะฮะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องทดนะครับ บางครั้งเราก็ ทดเอา ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ การเข้าลวดนี่อยู่ทิศทางอยู่ที่ซ้ายหรือขวานั้นอยู่ที่เราต้องการที่จะบิดกิ่งอย่างกิ่งนี้อยู่ทางขวากิ่งนี้อยู่ทางขวาด้วยกันผมต้องการบิดกิ่งนี้มาทางซ้ายนะครับ ผมก็เลยม้วนไปทางนี้ นะครับ เพื่อจะบิด กลับมา บิดกิ่งได้ครับ บิดอย่างเงี้ยครับ พวก มะขามมั่งไทรมั่งอย่างเงี้ยครับนะบิดได้เลยครับ กิ่งนี้ซ้ายกิ่งนี้ขวา อันนี้ไม่เอาตัดทดนะครับตัดทิ้ง ให้ขึ้นใหม่ ส่วนกิ่งอื่นก็รอครับ บางครั้งก็ไม่ได้ดังใจนะฮะไม้ถ้าถ้าในลักษณะนี้แต่ถ้าเราตัดทดก็จะง่ายนะครับ ถ้าตัดทดได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหตุผลของการที่เราจะต้องตัดทดนะครับ ก็ด้วยเหตุเขาออกไม่ตรงจุด นะเราก็ต้องหาวิธีการที่จะให้เขา ออกมาจนได้นะครับการสร้างไม้บอนไซก็ออกมาในลักษณะนี้ นะครับ ไม้เขาก็ไปตามที่เขาต้องการ เราก็พยายามที่จะให้เขาไปตามที่เราต้องการ นะครับก็ต้องมีวิธีการบิดดัดโค้งงอปรับแต่งนะฮะ นะครับปรับแต่งไป อันนี้เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เราก็ปรับของเราไปเรื่อยนะครับ ปรับเองทำเองดูเองนะครับ เป็นเป็นตัวยอดนะฮะตัวปลาย ทีนี้ยาวสั้นอยู่ที่เรา นะครับเราก็ต้องการยาวเราก็เลี้ยงต่อไปเรื่อย นะครับโค้งในนี่เอาออกโค้งนอกเอาไว้ แต่ถ้าท่านต้องการที่ให้ไม้สวยจริงๆนั้นนะครับ ผมแนะนำให้ตัดทดเพราะเห็นไหมฮะพอเขาแตกไม่ไม่ได้ไม่ไม่ตรงจุด มันน่าจะแตกตรงนี้อะไรเราก็ต้องทดตรงนี้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเลี้ยงให้โตก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงตอบคำถามนะของแฟนคลับที่ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงตอบคำถามของแฟนคลับที่ถามมาว่า สร้างตกกระถางให้ได้ชมหน่อยก็เอาหลักการคร่าวๆแล้วกันนะฮะ นะครับหลักการคร่าวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ให้บิดเป็นรูปตัว S นะครับ นะฮะ แบบนี้นะครับ ตั้งสรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะเราหาไม้ง่ามอย่างเงี้ยครับไม้ที่เป็นง่ามแล้วก็ ตัด นะฮะเอาส่วนเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งเป็นตัวตกกระถางอีกกิ่งหนึ่งเป็น เป็นยอดนะครับจะง่ายนะครับ ส่วนกิ่งตัวตกเราต้องเลี้ยงวิธีนี้นะครับจะโตเร็วเพราะโดยธรรมชาติของไม้ก็จะโตขึ้นข้างบน นะฮะการการที่จะบิดบิดเลยนะฮะไม่ต้องทดเราก็บิดให้เป็นเป็น เป็นตะเขาเรียกอะไรนะฮะบิดเป็นงูฮะ ทีนี้ถ้ากิ่งไหนอยู่ในโค้งด้านในเนี่ยเอาออกเก็บเก็บไว้โค้งด้านนอกไว้นะโค้งในเอาออกโค้งนอกเก็บไว้นะครับ กิ่ง นะถึงจะเกิดความสวยงามนะฮะส่วนรายละเอียดค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.